3ในรัชสมัยจักรพรรดิเชียนหลิงฤดูใบไม้ผลิ ตำบลหูผิง ลี่ลี่ เรามาสายไป หลิวเว่ย ติดตามคราบเลือดนั้นไป มันน่าจะอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ จากเมืองชู่เจียนไปตำบลฟู่ผิง ตอนนี้นะข้าคง จากเมืองนี้ จากเมืองชู่เจียงไปตำบลฟู่ผิงตอนนี้นะข้าคงจะถึงเจียนหาน ไม่กลัวว่าจะถูกจับได้หรอท่านแม่ หลิวเสี่ยงลี่ หลิวเสี่ยวลี่ เสี่ยวลี่ ข้าบอกแล้วไงว่าให้เรียกข้าว่าอะไร ผ่านไปสักพัก ข้าเจอแล้วศพนั่น ท่านพ่อเด็กน้อย ศพผู้หญิงเหมือนกับ8ศพที่แล้ว ฆาตกรยังคงทำแบบนี้เช่นเคย ฆ่าแล้วดึงลำไส้ออกมา จากนั้นก็น่าจะนำศพมาทิ้งไว้ในป่า การฆ่าเช่นนี้ช่างโหดเหี้ยมยิ่งนัก ท่านพ่อ เราทำยังไงต่อดี หรือว่าจะตามหาฆาตกรต่อไป ข้าได้ยินมาว่ามีคนถูกฆ่าอีกแล้ว อยู่ไหนรีบไปดูเร็วเข้า พ่อใหญ่เสี่ยวจุน นี่คือเสี่ยวจุน ไม่นะ ไม่ สองคนนั้นใช่คนในหมู่บ้าน ไม่ใช่คนในหมู่บ้านของเราต้องเกี่ยวอะไรกับพวกเขาแน่ๆ
เดี๋ยวไป
จับพวกเขาไว้ซะ เราจะแก้แค้นแทนเสี่ยวจุน ท่านพ่อ เขาจะว่าเราหรือไง พวกข้าไม่ได้ทำนะ โอ๊ย นี่มันอะไรกัน โอ๊ย พวกเจ้าไม่รู้จักกาดำหรือไง รอกินเนื้อศพ
ย่าวะ
รอกินเนื้อศพ กาตัวนี้ชื่อว่าอู้ฉิง ถ้าพวกเจ้ามีคุณธรรมก็อย่าทำร้ายพวกเขาสิ พูดกันดีๆ ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านทางนิเวศ ซึ่งเคยทำผิดคดียากมากๆหลายครั้งจนนับไม่ถ้วน ในด้านนิเวศ ฉันมีความสามารถมาก จนไปขัดขากับคนกลุ่มบางคน 6 ปีก่อนฉันเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ จากนั้นข้าก็ข้ามมาสู่ภพนี้ สัตว์เลี้ยงที่ฉันรักก็ข้ามมากับฉันด้วย พอฉันตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองอยู่ในสมัยฉิงยู่ ดังนั้นฉันต้องใช้ชีวิตที่นี่ให้ได้ เจ้าเป็นใครบอกข้ามา ข้าน้อยเป็นพ่อใหญ่หมู่บ้าน หลี เจียนชื่อ หลี่ผิง มาขอแจ้งขอรับ ทั้งสองคนนี้ฆ่าคนในหมู่บ้าน ขอให้ใต้เท้าจับเข้าไปเลย จับพวกมันเข้าไป มันไปคุกเขาให้หมด จับเอาไปถ่วงน้ำ พอได้แล้วข้าจัดการเอง เจ้าชื่ออะไร มาจากไหน ทำไมต้องฆ่าคนอื่นด้วย ใต้เท้าถามผิดแล้วล่ะ ข้าเป็นใครมาจากที่ไหนไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ใต้เท้ารู้สึกนี่ ข้าไม่ได้ฆ่านาง ทำไมข้าต้องมีเหตุผลที่ต้องฆ่านางด้วย แต่ถ้าใต้เท้าไม่เชื่อข้าจะพิสูจน์ให้ท่านดูเสี่ยวหลีเอาถุงมือมา จบตอนที่1นะครับ